สวัสดีครับผมศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิ์วันนี้มาในรายการเที่ยวที่ศักดิ์สิทธิ์กับศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิ์วันนี้พาทุกท่านมากราบสักการะรัชกาลที่ 3 ที่อนุสาวรีย์รัชกาลที่ 3 ซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์ซึ่งมีพระคาถาดังต่อไปนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มหาเจษฎาปตินโท มหาราชา สยามารัจจะวาสีนมินโท อโหสิกาตาพินี หาโร วิเสโส ปายโกวิโท เอภคะ สาสนู ปัฏฐามภโก มหาเตโช มหาลาโภ สกการเรนะ อภิปูชยามิ เสร็จแล้วก็ขอพรขอบุญบารมี พระเดชานุภาพของพระองค์ท่าน ให้ดลบันดาลในสิ่งที่ท่านปรารถนา ซึ่งที่อนุสาวรีย์แห่งนี้ ส่วนใหญ่ผู้คนมาขอให้ทำการค้าขายเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น ซึ่งอนุสาวรีย์รัชกาลที่ 3 นี้ ตั้งอยู่ในบริเวณพื้นที่ลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์ ถนนราชดำเนิน ซึ่งเป็นลานกว้างขวาง มีดอกไม้ที่สวยงามมากมาย โดยตั้งตามชื่อพระนามเดิมของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศ เป็นพระเจ้าลูกยาเธอ กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ในอดีตใช้เป็นที่ประทับเพื่อทรงออกรับแขกเมืองของประเทศ โดยในทุกๆวันที่ 31 มีนาคมของทุกปี เป็นวันที่ระลึกมหาเจษฎาบดินทร์พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นอีกวาระหนึ่งที่ปวงชนชาวไทยเราจะได้แสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 สำหรับท่านใดที่ต้องการทำการค้าขายให้ดียิ่งขึ้น มีโอกาสก็สามารถมากราบไหว้ที่อนุสาวรีย์รัชกาลที่ 3 นี้ได้นะครับสำหรับในวันนี้รายการเที่ยวที่ศักดิ์สิทธิ์กับศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิ์ก็นำพาทุกท่านมาเที่ยวชมอนุสาวรีย์รัชกาลที่ 3 เพียงเท่านี้ ฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกริ้งเพื่อรับชมที่เที่ยวศักดิ์สิทธิ์ต่อไปด้วยนะครับ ผมศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิ์รวมมิตรพัฒนาชีวิต